สวัสดีครับท่านวันก่อนได้เห็นวิดีโอนะครับซึ่งคนที่เขาไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ที่ประเทศอังกฤษครับเป็นชาวจีนนะเขาก็ไปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปแล้วก็มาลงให้ดูนะครับคือเขาถ่ายไปร้องไห้ไปนะครับแล้วก็ เสียดายนะครับในส่วนของ ของซึ่งเป็นสมบัติของชาติเนี่ยถูกขโมยนะครับถูกนำออกจากประเทศแล้วก็ ในการที่ประเทศจีนเนี่ยแพ้สงครามฝิ่นนะครับเมื่อประมาณสักสองร้อยกว่าปีมาแล้วเนี่ยทำให้ผู้ที่ชนะสงครามเนี่ยขนของนะครับจากประเทศผู้แพ้ไปเรียกว่าอยากจะเอาอะไรก็หยิบฉวยเอานะครับไป วางไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่บ้านของตนเองคราวนี้คนจีนเนี่ยเวลาไปเห็นเข้าก็รู้สึกเสียดายร้องห่มร้องไห้เลยนะผมยังนึกถึงว่าประเทศ